เพื่อดึงรากออกมา ดึงรากออกมา รากพริกมันจะวิ่งมาหาอาหารนะ1ช้อนแกงแบบนี้ ใส่เข้าไป นี่เป็นวิธีการหลอกให้รากมันออกมาข้างนอก เพื่อนๆที่ชอบในการปลูกผักแบบพวกเราเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเราเนาะ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับมือใหม่เนาะ กับใครที่ลงกล้าพริกใหม่ๆ นี่ผมเพิ่งลงไปเมื่อวาน นี่นะครับ สั่งมาเนาะ ต้นกล้าพริกปลูกใหม่ มีวิธีการดูแลรักษายังไงให้น้องมีอัตราการโต มีอัตราการแทงยอด ติดได้เร็วที่สุดนะครับ จะไม่เหี่ยวจะไม่โทรม เนี่ย วันนี้จะมาทำให้ดูนะ เพื่อนๆไปเข้าครัวเลย เพื่อนๆไปใช้ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้เป็นน้ำมันหอย ตัวน้ำมันหอยนี่คือปุ๋ยชั้นดีนะ ปุ๋ยชั้นดีที่เขาสกัดมาจนสะอาด สะอาดจนเราสามารถนำมารับประทานอาหารทำเป็นอาหารได้นะครับ เนี่ยใช้เพียงแค่ตัวนี้ตัวเดียว บำรุงต้นกล้าต้นอ่อนที่เรากำลังปลูกใหม่ ป้องกันอัตราการเหี่ยว เพิ่มอัตราการแทงราก เพิ่มอัตราการแทงยอดนะครับ ใช้ง่ายๆ ไปดูวิธีการทำกันไม่ยากครับ อันดับแรกเพื่อนๆไปเตรียมน้ำมา1ลิตรนะ สาเหตุที่ผมทำน้ำในปริมาณ1ลิตรนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆของเราได้นำไปบวกคำนวณเพิ่มอัตราส่วนเอาเองเนาะ ใช้น้ำเปล่า1ลิตรแบบนี้ ใช้ตัวซอสหอยของเรา อัตราส่วนอยู่ที่1ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนแกงแบบนี้ ใส่เข้าไป ต่อไปใช้เป็นตัวนี้ นี่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มีก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แต่ถามว่าใส่แล้วมันจะดีไหม ดีนะครับ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันจะเป็นตัวกระตุ้นให้พืชของเรากินอาหารได้เยอะขึ้น รากกระตุ้นราก ตัวซอสหอยมันจะเป็นอาหารเนาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้อยู่ที่5ช้อนโต๊ะนะครับ ใครอยากรู้วิธีการทำตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คอมเมนต์มานะ ผมจะทำให้ดูนะครับ เสร็จแล้ว เห็นไหม ไม่ได้ยากเลย คนละลายให้ตัวน้ำมันหอยของเรา ละลายเพียงเท่านี้เอง เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการรดรากก่อนนะ วิธีการรดรากก็สำคัญนะครับ รดยังไงให้รากวิ่งออกมาหาอาหาร เป็นการดึงนะ เป็นการบังคับ เหมือนว่าหลอกให้รากมันเดินเนาะ หลอกให้รากวิ่งหาอาหาร ก็เท่ากับว่า ต้นพืชของเราก็จะเจริญโตได้ดีนี่เองนะครับ เสร็จแล้วไปเราไปรดรากกัน วิธีการนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยู่หอพักอยู่คอนโดอยู่บ้านเช่าอย่างเงี้ยเนาะ ปลูกพริกไว้กระถาง2กระถางนะครับ อยากให้พริกมันโตเร็วใช่ไหม เพื่อทำการรดรอบๆไปนะ รอบๆอย่างนี้นะครับ ดึงเพื่อดึงรากออกมา ดึงรากออกมา รากพริกมันจะวิ่งมาหาอาหารนะครับ เป็นการหลอกบังคับให้ต้นพริกของเรา โตนั่นเอง ช่วงระยะเวลาในการรด ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะครับ เขาเรียกว่าอะไร ความถี่ในการรดนะครับ ก็รดครั้งเดียวพอ เฉพาะช่วงที่ต้นกล้าของเรายังเล็กๆอยู่พอ แต่ถ้ามันโตแล้วก็รดได้เต็มที่นะครับ อันนี้เป็นวิธีการหลอกให้รากมันออกมาข้างนอก แบบนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นสวนใหญ่ๆก็คงจะไม่แนะนำหรอก สวนใหญ่ๆก็รดได้เต็มที่เลยเด้ ไม่ต้องมาทำแบบผมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสวนเล็กๆเนาะ พริกไว้กินเองกระถางสองกระถาง ก็นำสูตรนี้ไปลองใช้ดู เป็นวิธีการหลอกให้รากมันวิ่งออกมาข้างนอกนะ แบบนี้ เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับสำหรับใครที่ เป็นมือใหม่เนาะกำลังหัดปลูกพริกอยู่ อยากให้พริกโต อยากให้พริกงาม แต่ก็ยังไม่รู้วิธีการเนาะ เป็น สูตรลับเฉพาะนะครับ ของบางสวนแล้วกัน ที่สวนทำอย่างนี้นะ นี่ ง่ายๆนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ มีวิธีในการดูแลรักษาต้นพริกต้นอ่อนอย่างไรบ้างนะครับ ที่สวนผมทำแบบนี้เนาะ แล้วก็มันก็ได้ผลดีเนาะ อย่างที่บอกคือผมมาย้ายสวนมาใหม่เนาะ สวนก็กำลังปรับปรุงอยู่นะครับกำลังปลูกพริกปลูกผักต่างๆ ลงเต็มอยู่ แต่มันก็ยังไม่โตยังไม่งามเนาะ ก็พยายามบำรุงไปเรื่อยๆนะครับ ดูแลรักษากันไปเรื่อยๆกับเพื่อนๆที่กำลังเข้ามาใหม่ก็ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ถ้าคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่ ยัง กับเพื่อนๆที่ชอบในการปลูกผักแบบพวกเราเนาะ จะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม พวกเราคุยภาษาด้วยกัน ภาษาคนชอบปลูกต้นไม้แบบปลอดสารนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกของเราไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ กับวิธีการทำเกษตรวิธีการง่ายๆ วันนี้ขอตัวลาไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามครับ สวัสดีครับ